สูตรพิเศษสูตรของเฟิร์นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นดีใจแทนทุกคนด้วยนะคะ ที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าครั้งนี้เฟิร์นจะมาสอนทุกคนทำน้ำปลาร้าค่ะ สูตรพิเศษสูตรของเฟิร์นเองที่เฟิร์นใช้จริง ขายจริง แล้วก็สูตรนี้นะคะ สร้างรายได้ให้กับเฟิร์นมากกว่าเดือนละ 100,000 บาทเลยทีเดียว วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบในพื้นที่ของเฟิร์นเลย ไม่ได้สั่งมาจากร้อยเอ็ดหรือว่าภาคอีสานแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่สำคัญในการต้มน้ำปลาร้านั่นก็คือ น้ำปลาร้านั่นเอง งงใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าที่ได้จากตลาดเนี่ย บางทีก็ยังไม่ต้ม บางทีก็ยังไม่ปรุงสุก เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาปรุงให้สุกค่ะ แล้วก็ทำเป็น